สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC ช่องบายศรีเทวะนาคานะคะ มาจ้าเรามาดูการพับปากพญานาคด้วยริบบิ้นกันนะคะ เปียปากพญานาค ด้วยริบบิ้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยใช้ใบตองเปียปากพญานาคกับเปียงอน ใช้สีเหลืองโทนสีเหลืองนะคะอันนี้เป็นพญานาค ใช้ทำเป็นพญานาคขันธ์ห้า ใช้ทำแก้บน แม่บายศรีเราก็จะใช้แม่ห้าทั้งหมดเนี่ยใช้แม่ห้าแปดแปดแปดช่อค่ะ อันนี้เราเปียช่อปากก่อน เปียปากพญานาค เราจะใช้ทำ เศียรพญานาคก็ ทั้งหมด3เศียรนะคะ เป็นพญานาค3เศียรใน1ตัว1องค์ อย่างนี้พญานาค1องค์ใช้3เศียร มีเศียร3เศียรแต่อันนี้เราเปียช่อปากก่อน เปียยอดปากก่อน ใช้ใบตองห่อ อาจจะอธิบายตะกุกตะกัก เพราะว่าคนพูดผู้พูดอะ ไม่เคยทำตัวพญานาคเลย ยังแต่แค่พับกลีบพับกลิดให้ คนทำก็เป็นคนประกอบก็เป็นอีกคนนึงอาจจะอธิบายตะกุกตะกักนะคะ อันนี้เปียช่อปาก ใช้ใบตองและใช้ริบบิ้น เป็นตัวนำอันดับแรก ริบบิ้นไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อาจจะดูแล้วมัน สีสันอาจจะสดสวย แต่ถ้าใช้ริบบิ้นทั้งหมดมันก็จะไม่เกิดความชุ่มเย็น เราใช้ใบตองมั่งริบบิ้นมั่งอันนี้ดูให้มีสีสันสดใส เล็กๆน้อยๆ พอให้ดูรู้ว่าเป็น ช่อยอดช่อเศียรพญานาคหรือช่อปากอันนี้ เราทำแบบโบราณนะคะอันนี้ทำพญานาคแบบโบราณ เราไม่ใช้หน้ากาก ไม่ใช่หน้ากาก เราใช้ใบตองทั้งหมด ทำแบบโบราณโบราณ สี พญานาค3เศียร เป็นพญานาค3เศียรเป็น อันนี้งอนพญานาคนะคะเนี่ย ทำเป็นงอนพญานาค อันทำเป็นพญานาคเล็กๆใช้ทำแก้บนก็ได้นึกว่าเราจะไหว้พญานาคองค์ปู่พญานาคก็ได้ แต่อันนี้จะทำ แก้บนท่าน เมื่อขอพรท่านสำเร็จแล้วเราก็ ทำบายศรี อันนี้แก้บนด้วยบายศรี แล้วก็เลย ทำบายศรีแก้บน ขอพรสำเร็จผลแล้วนะคะเนี่ย ก็เลยมาทำบายศรี พญานาคขันธ์ห้า ใช้ช่อแม่บายศรีทั้งหมด8ช่อ แต่ละช่อก็ใช้แม่ห้านั่นแหละค่ะ ใช้8ช่อ อันนี้ก็ ทำเศียรพญานาคทำงอนพญานาค แล้วก็เปียไปเรื่อยๆระดับความยาวความสั้นอาจจะไม่เหมือนกันอธิบายไม่ค่อยเก่งนะเรื่อง เปียช่อสอดไอเศียรพญานาคนี่ แล้วก็ดูแบบเอา เพราะว่า คนทำพญานาคมันคนละคนกัน อันนี้แค่พับกริชพญานาคกับพับ ตัว กริชพญานาคเฉยๆช่วงเศียรพญานาคเนี่ยจะไม่ได้ทำ จะเป็นคนผู้ชายทำส่วนใหญ่ เพราะว่าเราไม่ขึ้นเศียรพญานาค ทำให้ดูคร่าวๆพอสังเกตนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวพญานาคที่พันเอาไว้แล้ว ประกอบไว้เสร็จแล้วก็ต่อตัวพญานาค ต่อองค์พญานาคกับ เศียร เพราะว่าเราถ้าเรา ไม่ ทำไม่ได้เรา เป็นคนทำไม่ได้เราขึ้นเศียรพญานาคหรือว่าทำไม่ได้นี่ มันอาจจะมีผลกระทบกับการเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเป็นไข้เล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นไข้ ยาวๆเลยเป็นอาทิตย์ เพราะว่าพญานาคแต่ละองค์ แต่ละสื่อสายยานจะไม่เหมือนกันพลังสื่อสายยานจะไม่เหมือนกันนะคะ บางองค์อาจจะครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้บางองค์อาจจะปวดหัว แล้วแต่อาจจะมีร้อนมีหนาวมั่ง แล้วแต่ องค์พญานาคองค์พ่อปู่พญานาคแต่ละที่แต่ละองค์ภูมิที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรา เป็นผู้หญิง ทำขึ้นเศียรไม่ได้เราก็ต้องให้ผู้ชายขึ้น ส่วนมากผู้หญิง จะขึ้นเศียรพญานาคไม่ได้หากขึ้นได้ก็จะทำได้แค่ เศียรหนึ่งหนึ่งเศียรหนึ่งหรือ3เศียร5เศียรอย่างนี้ จนถึง7เศียรเนี่ยแต่ถ้าทำ9เศียรนั้นทำไม่ได้ ว่าขึ้นเศียรพญานาคถึง9เศียรเนี่ยมัน มักจะมีเหตุเพศภัย ไม่ค่อยดีเพราะว่าทำมันโอกาสน้อยมากที่จะบารมีสามารถทำได้ถึงขนาด9เศียรนั้นบารมีไม่ถึง ก็ทำไม่ได้นะคะเนี่ยพญานาค เราก็ทำได้แค่3เศียรส่วนมากจะทำแค่3เศียร5เศียรหรือ7เศียรแค่นั้น ขึ้นไม่ถึง9เศียร อันนี้ทำ3เศียร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะตามกำลังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อดำรงพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นพญานาคดำรงพระพุทธศาสนา เน้นหลักดำรงพระพุทธศาสนาและทำในลักษณะนี้พญานาค3เศียร พญานาค3เศียรขันธ์ 5 8ทิศ8ช่อ ทำขันหมากเบงติดธูปเทียนแล้วก็ขันหมากเบง เอาไว้ ข้าง ทำให้ดูเป็นพอสังเกต ทำให้ดูนี่ คร่าวๆอาจจะ ไม่ละเอียด อาจจะไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานรีบเร่ง งานทำแบบรีบเร่งมีเวลาไม่มาก ก็เลยทำให้ อาจจะไม่ละเอียดพอ เพราะว่าการใช้ ทำพญานาคหนึ่งองค์ก็ใช้เวลา นานหน่อย เพราะว่าเราพันเป็นตัวเลยเนี่ยมันจะใช้ใบตองเยอะแล้วก็ใช้เวลานาน การอธิบายการอ่านการประกอบการทำอาจจะไม่ได้ละเอียดพออาจจะไม่ได้ เน้นความละเอียดพอนะคะแต่ว่าก็ทำให้ดูเป็นพอสังเขป พอเป็นคร่าวๆบางคนอาจจะฝึกหัดทำ อาจจะเคยฝึกเคยหัดทำมาก่อน ก็ดูให้เป็นตัวอย่างเฉยๆไม่ได้ เน้นการสอน การทำให้ดูรายละเอียดมากมาย หาก ชอบใจ ถูกใจก็ กดติดตาม ให้เราทีมงานช่องบายศรีเทวนาคาด้วยนะคะ ขอบคุณในการติดตาม การรับชม รับดูนะคะ อาจจะบางทีบางครั้งอาจจะมีบายศรี ใหม่ๆมาทำให้ดูมานำเสนอ อันนี้มันเป็นบายศรีแก้บนก็เลยทำแบบรีบเร่งทำแบบฉุกละหุกไปหน่อย อันนี้มันเป็นการทำแบบไม่ได้ใช้ลวดใช้อะไรมากมาย แม้แต่ช่อบายศรีก็ไม่ได้ใช้ลวดนะคะเราเน้นทำบายศรีตัวเล็กๆใช้ริบบิ้น พันห่อด้วยใบตองเฉยๆไม่ได้ห่อให้ดู ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ทำให้ดูไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ามัน มันทำตอนกลางคืนถ่ายอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันตัวพันนิ้วมันใช้ ทำเล็กไปหน่อย มองไม่ค่อยชัดตอนคืนเพราะว่ามันเป็นงานรีบเร่ง ติดให้ดู ติดบายศรีขันธ์ห้า เป็นบายศรีขันธ์ห้าของ พญานาคพ่อปู่พญานาค ทำถวายองค์พ่อปู่จตุรพักษ์พรหมนาถลือชัย อันนี้พ่อปู่จตุรพักษ์พรหมนาถลือชัยท่านมาจาก วิมาน เมืองพรหมท่านอยู่เป็นภูมิที่วัด ท่านลงมาอยู่บำเพ็ญเพื่อบำเพ็ญบารมีเสริมสร้างบารมีของท่าน เลยท่านก็ได้อนุเคราะห์ให้ทำขึ้นถวาย อันนี้เป็นการแก้บนขอพรท่านสำเร็จผลแล้วก็เลยทำแก้บนท่าน ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม เราทีมงานบายศรีเทวนาคา อันนี้ติดให้ดูเรื่อยๆนะคะเนี่ย ติด8ช่อ8ทิศ ติดชั้นเดียวบายศรีขันธ์ห้าติดชั้นเดียว กลีบแมงดาเราก็ไม่ใช้ กัน พับกลีบบัวแต่เราทำเป็นกลีบ ผักกาแทน เราติด ใช้กลีบปากกา พับเป็นเล็บครุฑเล็กๆติดกับกลีบปากกากลีบใหญ่เนี่ย เราติดซ้อนๆกันเฉยๆโดยไม่ต้องใช้พับ กลีบแมงดา ติดพลอยดูเป็นเหมือนกลีบดอกบัว อันนี้เป็นงานเร่งด่วนงานรีบนะคะแต่ว่าเราก็ทำด้วยใจ อาจจะ ดูรีบเร่งดูไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ประดับอะไรมากมาย ทำแบบง่ายๆทำแบบโบราณ โดยไม่ต้องใช้ลวดใช้อะไร เป็นบายศรีแบบโบราณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามนะกด Subscribe ให้เรานะ อันนี้ติดไปเรื่อยๆ เราใช้ดอกไม้เสริมนะคะดอกไม้เสริมในช่องว่าง เพราะว่าอาจจะทำเป็นพาน อาจจะดูความ เพราะว่าเราใช้ช่อบายศรีนี่ทำเล็กมากเพื่อจะ ทำเป็นชิ้นเล็กไม่ได้ใช้ชิ้นใหญ่เพราะว่าเรา เน้นให้เห็นตัวฐาน ให้ดูมันว่างๆโล่งๆถ้าเราจะติดดอกไม้เป็นดอกดาวเรืองหรือว่าดอกดาวเรืองหรือ ดอกบัวก็ได้นะคะอันนี้ใช้ติดเอา เราต้องการให้เห็นตัวบายศรี ตัวบายศรีเราก็ใช้พันนิ้วเล็กๆเอา จะใช้ นุ่งผ้าแบบเปียการนุ่งผ้าเนี่ยเราใช้การ เปียด้วย ห่อตัวพันนิ้วเราใช้ใบริบบิ้นนะคะพันเล็กๆแล้วใช้ใบตองห่อนุ่งห่ม คล้ายๆเราเปียเนี่ยแหละเปียช่อเนี่ยนะแต่ว่าเราทำ เปียนุ่งห่ม3ชั้น แล้วก็ ทำเป็น ตัวนิ้วบายศรีไปเลย เปียช่อยาวๆ เน้นให้เห็นตัวบายศรี เป็นแม่ห้าเฉยๆแต่ถ้าเราทำยิ่งเล็กได้ยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีมันจะดูสวยงาม ถึงจะเป็นตัวเล็กพันนิ้วเล็กๆแต่ว่าถ้าเราเปียตัวพันนิ้วเนี่ย เปียหลายๆชั้นเนี่ยมันจะดูสวย มันตัวพันนิ้วมันจะดูอ้วนพี เราพันใช้5,000 นิ้ว พูดง่ายๆก็คือเราใช้ใบตองชิ้นเล็กๆเปียช่อพันนิ้ว ก็ตัวพันนิ้วจริงๆเราก็ใช้ใบตองก็ได้พันเล็กๆก็จะได้ลักษณะนี้ ใช้เปียช่อยาวหน่อยตัวพันนิ้วห้าตัว เปียโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ลวดนะคะ ทำเล็กๆ FC อันนี้ขันหมากเบง ตัวเล็กๆใช้พานเล็กๆขันหมากเบง เขาเรียกขันหมากเบงอะไร ขันหมากเบงน้อย ขันหมากเบงคู่หนึ่ง ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามเรา
บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา